เปิดอยู่กูเปิดสวิตช์ไว้ไม่เอาแจ็คมาหัน
เออเปิดสิ
อู้ใหม่เหม็นใหม่แห้งเลยว่ะ
มีไหมเลยว่ะ
ใหม่เลย
คือใหม่ว่ะ
โอ้
มีใครเคยเป็นไหมครับ ไหนดมก่อน
งานเปิดดิ
เออใหม่ลีมา
ใหม่ดีเห็นไหมก็บอกว่าตัวรางไฟมันตัด
เรียบร้อยครับเมื่อกี้ไฟกระชากดับ
มันบ่มีตัวไหนคุมเด้
ไหม้เลย งานเขาเลยแจ็คปานนี้
ไม่คือเหมือนของไอ้แพง
จะบอกให้กำลังเปิดโปรแกรมแล้วก็เปิดปุ๊บ มันดับเขาเดียวบ่
เออแป๊บ
เออ
มันดับเขาเดียวแป๊บ
โบ มันช็อตได้ช็อตตั้งแต่ต้องกูเปิด
มันช็อตละมั้งใหม่เลยว่าเทค เฮ้ยดมเหม็นใหม่อันยาเลยแจ็คใหม่แล้ว
ถอดเบิ่งสิมันเป็นเปลี่ยน
ไม่ได้ยังไงวะ
พัดลมบ่หมุนเลยไหนที่ว่ามันเปิดเมื่อกี้น่ะ
หมุนอยู่มึงหันนี่ฟูอยู่
บ่
มันนี่ไฟดับ
มันกำลังหมุนหน่อยนึงดิ
มัน
ถึกหายแล้วมึง
ถึงไหนแล้ว
<laughs> ถึกพอได้อีกแล้ว งานนี้
เจ๋ง
จังไงเหรอเฮ้ย เดี๋ยวงานเขาบอ
บ่แล้วดอก บ่รอด
เอาตัวหนึ่งใช่ไหม
ถอดปลั๊กออกแล้วครับ มิ้นใหม่เบอร์อยู่แถวนี้วะ ช็อตเซยวะ
เอออยู่สิเป็นเว้ย
ไฟดับกระชากเอ้าหมอดึงก็มีเอาแม่นมันขึ้นแห้งคุณวะเฮ้ยบางหัน
บอ
ไม่หมอดึงอ่ะ
มันอยู่ไกล
ไฟกับปกติอยู่ได้ล่ะ
สเต็ปเดียวได้
มันอยู่ไกล สายเมียนใหญ่ดิ ไฟมาแห้งนั่น ยับ
ตัวบนเป็นบ่
บ่เป็นเป็นแต่ตัวราง
ตัวบนบ่เป็น มันช็อตหมอแป้งเฮ้ยคือเมนใหม่หรือมันช็อตเอียงวะ
พอเบิ่งว่าแก ดึงละถอมึง
นะมันช็อตกับเอียงวะใหม่กับเอียงวะ
แล้วท้ามือนี้เนี่ย
บ่ ใหม่เลยบัดนี้เห็นบ่ไฟบัดนี้มันกระพริบนี่ไฟไอ้ขนาดมันนี่ ไฟอยู่หอมันนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ใหม่ใหม่ใหม่คือเหม็นใหม่ย่างนี่เลย
เออมาหัน นั่นนี่
ถอเบิ่งถอเบิ่ง
โบถอดบ่ได้ไดส่งบริษัทอย่างเดียวได้ การถอดก็จบเลยแล้วมึง
มันมีอันนี้ฉลากบ่ล่ะ
นี่
อ๋อว่าท่านได้แก้เนาะ <laughs> หาให้แนวเสียเงิน
โทรหาพอด่วน <laughs> ไฟมันตัด ไฟมันเมื่อกี้ไฟมันดับหน่อยนึง
บ่ว่าไฟมันกระชากบ่หมอนั่น บ่หัน
บ่
หรือมันช็อตของเฮาเนาะ
ไม่ชัด
มันช็อตตัวนี้แหละ ปึ๊บเลยโหล น่าเอา นี่บอเทคช็อตนี่ เอออย่างนี้ปึ๊บเลยนี่
เหม็นใหม่เลยเหม็นใหม่คือย่าง
เบิก ปุงเบิกนี่นั่นนี่แต่มันเร่งสเปลงเบิกยาเยี่ยนี่เบิกท่านเบิกจำริงอยู่กี่ดับลิ กวนมัวเอา เพลิงมันเลิงสเนกูเริ่มจึงหิมหนักวัดสวิก เบิกพัดลมวิ่นเลยได้หึ่งเลยได้เลย เนาะดอกหลักจริง นี่ เนี่ยกูก็มึงคุยลีนอนนี่ มึงคุยมือพองเนี่ยไอ้มัน ทางเบิกจริงที่ดับได้แล้วงู ลันยุบเลย
งานเข้าเลย
เออจังหวะโยไปอัพมันดับตามยกใจนะมัว ดำมาใส่แล้ว
เปลี่ยนขยายไหม
ยืมมอไซค์หน่อยดิ มอไซค์มึงนะจำ
มีอยู่โอเคโอเค
ได้
ทำไมใส่จอดนี้ เดี๋ยวจะเอาขยายมาเปลี่ยนไหมครับ
ใครได้เองรอนี่ก็ได้เดี๋ยวให้แม็กขี่
เดี๋ยวรอดูขยายใหม่เอาขยายใหม่มาครับ
เลยว่ะอู้
ไอ้กุญแจรถอยู่ใส่ว่าแม็กนี่แจรถกับแม็ก
อีหยังเขาไปวะมันต้องมีแหละ
เมื่อมันต้องมียังแหละเข้าไป เดี๋ยวรอดูครับ
แม่มกินเบียร์ได้สองแก้วสิว่ากูเมาอีกแล้วบาด อู้ไป บ่ต้องซ้อมแล้วเอาทาบเลยมันว่า
นี่ ส่งซ่อมครับส่งซ่อมครับตอนนี้เก็บแล้ว
เพลงเบสราตรีสวัสดิ์
มันมีใหม่ชุดหนาเนาะข้างนี้บ่ใหม่มันใหม่ชุดข้างหน้านี่แหละ
คิดว่า มันสั่นกับอีหยังไปขัดพัดลม
หรือสิเป็นไฟมันว่าช็อตว่าบ่ฮู้กันเนาะมันต้องเปิด
มีหลายส่วน
บ่ฮู้ว่าเป็นตัวใด
ได้ยังล็อกได้ยัง จะหมุนตรงนี้ เดี๋ยวข้างนี้ว่าทันใดอยู่
ได้ อ๋อ
หมุนไปคนนะ
ใส่มอเตอร์ไซค์ไป
อุ้ย
เอาตัวใด power ตัวใด power base ตัวนั้นบ่
เอาตัวเก่าดี สายโหด
ตัวสายประกอบเอง สาย ได้ออกงานแล้วตัวนั้น เดี๋ยวเราดู power ครับ
ขับมอไซค์มา
power ประกอบเองเอามาใช้งานแล้วครับ
มอไซค์คันนี้บ่ มา
ไป
บ่มึงขึ้นมอไซค์ดิ
ใส่ ว่างใส่ขาหลังมอเตอร์ไซค์ไอ้ตั้งหน้าว่างตั้ง ไป
ไปก่อนดิ
มาแล้วครับตอนนี้เอา power มาแล้วครับ ช็อตจากตู้จาก
ชดผากไฟมัน
ช็อตไอ้
เบิ่ง
ฟิวขาดเลย
ฟิวละลายเลย
ฟิวละลายเลยบ่โอ้
บ่
แห้งเติมอยู่กองเก็บก่อน
แม่น ไฟกระตุกดอก
บ่ช็อตน้ำเมียงวะ
พอ
ช็อตผากไฟ
ชุดปากไฟมัน
พอแจ้งกันว่า
วายุเหม็นใหม่สักขนาดนั้นเว้ย
ก็ พอแจ้งว่าเป็นแห้งเติบอยู่คุณว่า
อ๋อเป็นหนังอยู่อาการ
อาการหนัก
เพิ่นกำลังซ่อมให้บ่
เพิ่นว่าบ่ต้องเปิดเบสดอกเพิ่นว่าซ้ำนี่เอาถ้ามาเปิดตอนนี้ มึงคิดเบิ่งคันเปิดยามมื้อแลงสิขนาดใดเอา
เออก็เปิดในร้านเบสเนาะ
มีการบอกเอาไปส่งสูตรอีกเฮ็ดเองเลย
เออเฮ็ดเองเลยก็ได้มันบ่เสียเวลาเฮาไงเนาะ
เดี๋ยวเอาไฟฝั่งนี้เลยล่ะ
หรือสิวางบนบ่
วางบนเลย
วางบนเลยวางบนเลย ไงดี
มา
ไปยก ได้อยู่ดอกผู้เดียวไอ้ต้นนั้นน่ะ เอาทั้งพี่ยกสองคน
จุงกู้มากคือมีแต่ทำงานให้จุงกู้เห็นบ่วะ โอ้
ขี้หูบ่บาด
ยกให้ดีเด้อถือกันนี่เด้ออ่ะไป
คิดหยังล่ะ
หามันสิ
ได้บ่ได้บ่ วางหมดเลย โอ้โหอย่างใหญ่เต็มเลยว่ะ
เออ
ซ้าย
มึงเอาสายขึ้นเทิงหนึ่งก่อน
นั่นแหละ
มา
ของแรงเลยนี่มูหูบ่
คาเบต
มาสื่อได้
ครับเบสได้ตรง
ครับ
อ่ะเป็นมอดเฟสบ่
เออ
เอ้มอดเฟส แก้ว
อะไรก็บ่มีพร้อมนะตัวนี้
อะไรกับบ่มีพร้อม <laughs> เช็คสายลำโพงมาก่อนเด้อมันช็อตได้มีหยัง เช็คสเปคก่อนมึงก่อน
เซนเฟกก่อนมาหังกับขัวกัน
แมน
ตักน้ำแข็งไหม
ขาซุ่มมาได้นี่
ไป
นี่เลยบ่ทันได้กิน เลยบ่ทันได้กินนะ เช็คตอนนี้กำลังทำการเช็คอยู่ครับ กำลังจะเปิดอันนี้เลยนี่ <laughs> กำลังจะเปิดจำเลียงเลยครับ
มามันรีบเบี้ยให้ทุกพวกมันบ่เสียงบ่วะ
<laughs>
โน
แล้วเราดูตอนฟังเสียงคร่าวๆครับ เดี๋ยวขอเช็คระบบแป๊บนึงครับ โอ้โหโอ๊ตฟัง power รุ่นนี้เลยว่ะ
โอ้ฟังเลยว่ะ
โอ๊ตฟัง power หนาลายเลยว่ะดิ ซ่อมได้แล้วครับเป็นกับชุดไฟ ชุดไดโอดเนาะ ชุดผักแต่ไฟไดโอดช็อต
สายโหดได้นี่
เอากลับบ้านขึ้น
สายโหดได้นี่
<laughs>
สายโหดกลับแล้ว
ฟังไหมก็
สายโหดไม่ได้ใช้งานเลยทีนี้เอากลับคืน
สายโหด รอนานแล้ว
<laughs>
จะได้ฉายแสงก็ไม่ได้ฉายแสง
อ่ะ ผลกลับคืนครับก็ โอ้ยกไหวเว้ยเฮ้ย ยกไหวยกไหว
ไปเอาไปจำนำ
ไปจับรถก่อน
อ่ะเปิดแต่เสียงกลางไปก่อนก็ได้แป๊บพอเปิด
เปิดได้เสียงกัน
ก็ว่าขายตองมือสองนี่ว่าแต่จะบาท
อุ้ยเขาให้30,000กลัวพอกูบ่ขาย
<laughs>
อ๋ออีหลีเลยนี่
ดูพัดลมกับหูเนาะ ขายได้เร็วหมดเฟสเนาะ
เขายืมไปเทื่อหนึ่งอุ้ยเพิ่นว่า
ยืมไปลองมา
เออขายเพิ่นซะเพิ่นว่า30,000เพิ่นให้เลย30,000พ่อขายเลย
เรียบร้อยครับเอากลับไปซ่อมเรียบร้อยกลับคืนครับ ซ่อมได้แล้ว
ไปเอามาอีก
<laughs> ไปเอามาใหม่อีก ไป
ข้างล่างจับข้างล่าง
ขนไปขนมานี่ละ
จับข้างล่างเดี๋ยวมันจะปลุยลงไป กล่องยิ่งสวยอยู่
เสร็จเรียบร้อยครับ ไปเอาซ่อมเสร็จแล้วไปเอามาคืนครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาถ่ายทีมงานให้ดูครับ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ